aswA รีวิววันนี้นะครับ เราจะรีวิวนาฬิกาจับเวลานะครับ ตัวเลขสูง สอง นิ้ว หก หลักนะครับ ซึ่งสามารถที่จะดูเวลาปกติได้ แล้วก็สามารถที่จะเป็นนาฬิกาจับเวลาเดินหน้า โดยที่ สอง หลักแรกจะเป็นนาที สอง หลักถัดมาจะเป็นวินาที และ สอง หลักสุดท้ายจะเป็นเสี้ยววินาที โดยการทำงานนะครับจะทำงานร่วมกันของ สาม สวิตช์ด้วยกันนะครับ Input ถึง สาม จุด แล้วก็สามารถที่จะใช้รีโมทคอนโทรลในการควบคุมทั้งปรับความสว่างและปรับการจับเวลาในระดับหนึ่ง แต่ว่าโดยหลักแล้วก็คือจะต้องมีการทำงานร่วมกันของทั้ง สาม สวิตช์นะครับ เพื่อทำให้การฟังก์ชันการทำงานนั้นสมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการทำงานของคอนเซปต์นี้กันครับ องค์ประกอบของนาฬิกาในเซตนี้นะครับ จะประกอบด้วยตัวหลักเลยก็คือนาฬิกานะครับ อันนี้เดี๋ยวจะโชว์ด้านหลังนะครับ เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ที่จะไปสัมพันธ์กับตัวอุปกรณ์อื่นนะครับ ซึ่งนาฬิกานะครับจะประกอบด้วยปุ่มทางด้านหลัง control นะครับ สี่ ปุ่ม เช่นเดียวกับที่รีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นรูแจ็คนะครับสำหรับเสียบนะครับสำหรับเสียบสายนะครับ ซึ่งสายนะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม เส้นสำหรับสวิตช์สามชุดนะครับ โดยที่จะมีอันแรกก็คือสายสำหรับเสียบสวิตช์สำหรับรีเซ็ตนะครับ เป็นลักษณะการกดปุ่มนะครับ โดยกรรมการหรือโดยผู้กดนะครับ แล้วก็สายที่สองนะครับ ก็จะมาเสียบที่สวิตช์สตาร์ทนะครับ ซึ่งเป็น limit switch สำหรับวางอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตกันต่อไปนะครับ และเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับรูแจ็คสุดท้ายสำหรับเสียบสวิตช์ stop นะครับ ซึ่งเป็น limit switch เช่นกันนะครับ ก็จะมีการแยกชัดเจนนะครับ limit switch start กับ stop นะซึ่งเป็นตัวหนังสือนั้นจะบ่งบอกชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสียบให้ตรงกับตัวฟังก์ชันนะครับ และรูสุดท้ายก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งเราจะให้ไปด้วยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูฟังก์ชันการทำงานของเซตนี้กันครับ เราจะมาดูฟังก์ชันโดยภาพรวมของนาฬิกาชุดนี้ก่อนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะควบคุมได้ด้วยรีโมทแล้วก็ปุ่มทางด้านหลังนะครับ เมื่อกดปุ่มโอเคนะครับ เราจะเลือกโปรแกรมกันสำหรับนาฬิกาชุดนี้นะครับ สามารถเลือกโปรแกรมได้ สอง โปรแกรมนะครับ กด ดี เอ็น หรือกด Up เพื่อที่จะเลือกนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค พี อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คือการดูเวลาปกตินะครับ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสาม นาทีนะฮะ สามารถจะดูเป็นเวลาได้โดยที่สามารถจะใช้ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้จับเวลานะครับ ก็สามารถจะดูเวลาได้ การตั้งเวลานะครับก็สามารถจะกดปุ่ม up แล้วก็ตั้งเวลาได้เลย สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ ในกรณีที่เราจะตั้ง ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถจะตั้งได้ สมมุติว่าตอนนี้ สิบแปดนาฬิกานะฮะ แล้วก็กดโอเคนะนาที ก็จะเป็น ก็แล้วแต่นะครับ ยี่สิบเจ็ด นาทีก็ได้นะ แล้วก็กดโอเค อันนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ ก็คือสามารถกดกด up แล้วก็ เมื่อชั่วโมงกระพริบก็ตั้งชั่วโมงนะฮะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ตั้งนาทีต่อไปนะฮะ นาทีกระพริบก็ตั้งนาทีแล้วก็กดโอเคนะครับ ในส่วนของ พี อาร์ หนึ่ง นี้นะครับ เมื่อกดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพบกับโหมดของ บี อาร์ ก็คือ Bright นะฮะ ความสว่าง สามารถจะปรับความสว่างได้ สิบ ระดับนะครับ กดขึ้นกดลงได้ตามต้องการ เมื่อได้ความสว่างที่ต้องการเราก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันของ พี อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คือการดูเวลาปกติ ส่วน พี อาร์ สอง นะครับ กดปุ่มโอเคนะฮะ แล้วก็เลือกปุ่ม Up แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมการจับเวลาเดินหน้านะครับ โดยที่ สอง หลักแรกเป็นนาที สอง หลักถัดมาเป็นวินาที แล้วก็ สอง หลักสุดท้ายเป็นเสี้ยววินาที โดย ถ้าเรายังไม่ได้ต่อเชื่อมทั้ง สาม สวิตช์เข้าด้วยกันนะครับ ก็ที่รีโมทก็สามารถที่จะจับเวลาได้ใน ระดับหนึ่งนะครับ กดปุ่ม ดี เอ็น นะเวลาจะเดินไป แต่สำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าต้องการให้ จับเวลาได้ครบฟังก์ชัน ก็จะต้องต่อสวิตช์ให้ครบทั้ง สาม สวิตช์นะครับ กดรีเซ็ตเพื่อกลับไปเตรียมพร้อมนะครับ สำหรับการใช้งาน ให้ครบทั้ง สาม สวิตช์ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการต่อนะครับสายนะครับสำหรับเข้าสวิตช์แล้วก็เข้านาฬิกานะครับ ปลายสายเส้นหนึ่งนะครับเข้าที่ กล่องสวิตช์สตาร์ทนะครับ และปลายสายนะครับ ก็จะไปเข้าที่ ตัวหนังสือสตาร์ทอันนี้ก็จะถือเป็นการจับคู่ของมันแล้วนะครับแล้วก็จะ ประกอบ ตัวสวิตช์อื่นต่อไปนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ต่อสายทั้งสามเส้นนะครับ จากสวิตช์ทั้งสามจุดเข้าไปที่นาฬิกาเรียบร้อยทางด้านหลังนะครับ ทั้งในส่วนของสวิตช์สตาร์ทนะครับ ปลายสายเส้นหนึ่งก็ไปเข้ารูสตาร์ทแล้วนะครับแล้วก็ ทั้งรีเซ็ตนะครับ ปลายสายก็ไปเข้า แจ็ครีเซ็ตแล้ว และ stop นะครับ ก็ไปเข้าแจ็ค stop แล้ว คราวนี้เรามาดูว่า เกมนี้จะเล่นกันยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นเกมสำหรับ ใช้ในงาน ยิงเป้านะครับ ยิงปืนนะฮะ ใช้ในการฝึกก็ได้นะครับ ใช้เป็นลักษณะการเล่นเกมก็ได้นะครับ ซึ่งในคอนเซปต์ตัวนี้นะครับ เราจะมีเป้านะครับ อันนี้ผมให้เป็นเป้านะครับ เราจะวางเป้าไว้ที่ stop นะครับ อ่า นี่คือความพร้อมก่อนการเริ่มเล่นนะครับ เราจะวางเป้านะครับ ให้สวิตช์ limit switch นั้นจมลงไปนะครับ ให้เป้าวางไว้ที่กล่อง stop นะครับ แล้วก็การเริ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ เราจะใช้ <coughs> อุปกรณ์การยิงนะครับ จะเป็นปืนจะเป็นปืนยาวนะครับ ปืนสั้นยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเกมการยิงปืนนะครับ เมื่อเราวางปืนไว้นะครับที่ start แล้วก็วางเป้าไว้ที่กล่อง stop อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการพร้อมใช้งานนะครับ นาฬิกายังไม่เดินนะครับ นาฬิกาจะเดินก็ต่อเมื่อเรายกพานท้ายปืนขึ้น ยกปืนขึ้น แล้วก็ไล่ยิงเป้าไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ผมก็ยิงนะครับ มีเป้ากี่เป้า ผมยิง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 ไป จนกระทั่งเป้าสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกล่องสวิตช์นี่จะติดตั้งกล่อง stop ไว้ที่เป้าสุดท้าย เมื่อเป้าสุดท้ายโดนยิงนะครับนะฮะ limit switch จะขึ้นมาแล้วก็นาฬิกาก็จะหยุดนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าผู้เข้าแข่งขันหรือผู้เล่นสามารถจะยิงเป้าตั้งแต่เป้าแรกจนถึงเป้าสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด วินาทีนะฮะ ในที่นี้ สิบเจ็ด วินาที สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง วินาทีนะครับ และเมื่อต้องการจะรีเซ็ตกรรมการก็จะมากดปุ่มรีเซ็ตนาฬิกาก็จะแสดง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็เริ่มให้ผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป รอบต่อไป พร้อมใช้งานต่อไปก็คือ stop นะวางเป้าที่เป้าสุดท้ายนะครับ แล้วก็วางปืนที่กล่อง start ยกปืนขึ้น นาฬิกาเริ่มนับ ยิงเป้าไปเรื่อยๆ ปึ้ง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 จนถึงเป้าสุดท้ายโดนยิง นาฬิกาหยุด กรรมการกดรีเซ็ตเริ่มใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์การเล่นนะฮะของนาฬิกาเซตนี้นะครับสำหรับการแข่งขันยิงปืนนะครับ การซ้อมยิงปืนนะครับ การเล่นยิงเป้านะฮะในงานกาชาดในงานบุญงานวัดอะไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะสามารถจะใช้ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของการเล่นของชุดนาฬิกาจับเวลาชุดนี้นะครับ